นายไพศาลพืชมงคลนักกฎหมายโพสต์ข้อความระบุว่า อีโม่งซวยแล้วกรรมตามทันอีโม่งแล้ว มีรายงานข่าวด่วนว่าปปช.เตรียมตั้งคณะกรรมการตรวจสอบไต่สวนชุดใหญ่ทำการตรวจสอบไต่สวนอีโม่งกรณีทำแชทหลุดและนำความลับในสำนวนคดีของปปช.ไปเปิดเผยต่อบุคคลภายนอกซึ่งเป็นการขัดต่อรัฐธรรมนูญและเจตนาร้ายต่อกรรมการปปช.ด้วยกันเองที่ผ่านมาอีโม่งกลางมาช้านานแล้วเพราะถือว่าเส้นใหญ่เป็นเส้นของอดีตรัฐมนตรียุติธรรมคนสำคัญของประเทศไทยมีฤทธิ์เดชอิทธิพลมากดังนั้นจึงมีลูกน้องจาก ดี เอส ไอ แฝงเข้ามาทำหากินรับวิ่งเต้นคดีในปปช.จนถูกปปช.ดำเนินคดีและไล่ออกแต่อีโม่งก็ไม่ได้สำนึกกลับเอาไปดูแลใช้สอยประสานงานอยู่เหมือนเดิมก่อนจะเผชิญเวรกรรมเรื่องนี้อีโม่งกำเริบมากพยายามวิ่งเต้นล้มคดีป่วยทิพย์ชั้นสิบสี่ซึ่งขณะนี้สังคมกำลังตื่นตัวจับตามองอย่างไม่กระพริบตาแม้กระทั่งกรรมการปปช.ด้วยกันเองก็ตื่นกันหมดแล้วและเรื่องนี้กระเทือนจิตใจประชาชนมากจึงมีการพูดกันเองในปปช.ว่าถ้าปปช.ไม่กวาดบ้านตัวเองในที่สุดทหารจะต้องมากวาดบ้านให้ปปช.แน่